หนุ่มสั่งกะเพราปู ร้านไม่มีรูปอาหารโชว์สุดคุ้มแม่ครัวใจดีให้ปูมาตั้ง 3 ตัว แชร์กันสนั่นโลกออนไลน์กับความแปลกของเมนูผัดกะเพรา วงการกะเพราปูต้องจารึกเอาไว้ โดยหนุ่มสั่งผัดกะเพราปู สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ เรียกว่าคาดไม่ถึงเลยทีเดียว สุดคุ้มได้หลายตัวเลย ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นกะเพราปูหน้าตาแบบนี้ ก็ว่าทำไมขายถูกจัง แม่ครัวใจดีให้ตั้ง 3 ตัว โดยหนุ่มผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อตัน ได้โพสต์ลงในกลุ่ม ชมรมคนรักผัดกะเพรา เมื่อคุณสั่งกะเพราปูจากร้านในแก๊ปโดยที่ร้านไม่มีรูปโชว์ก็ว่าทำไมขายถูกจัง ได้กะเพราปูเค็มใส่ไข่มาซะอย่างนั้น #กะเพราปูเค็ม #กะเพราแบบนี้ก็มีด้วย #กะเพราแปลก Edit ใครอยากลองเมนูนี้กะเพราปู inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวผมส่งรูปแคปหน้าจอที่สั่ง Grab ให้ มีชื่อร้านอยู่ครับ ซึ่งบรรดาคอมเมนต์ชาวเน็ตเหล่าคนรักผัดกะเพราในกลุ่มชมรมคนรักผัดกะเพราปกติร้านอื่นไม่เป็นตัวนะครับ คุ้มมาก เกินคุ้มครับแม่ครัวใจดีให้ตั้ง 3 ตัวแน่ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ